ตอนที่สามสิบเอ็ด ย้อนกลับไปเมื่อสองปีก่อน คุณชายเล็กคุณชายใหญ่ ให้คุณโทรหาหลังจากลงเครื่องครับ เข้าใจแล้ว ฮัลโหล พี่ผมมาถึงแล้วนะ อืม กลับมาต่างประเทศแล้วมีแผนอะไรบ้าง อยากอยู่เล่นสักช่วงหนึ่ง หรือว่ามาที่บริษัท แน่นอนว่าอยู่ผมอยากเล่น เอ๊ะ ความรักชั่วนิรันดร์คุณคู่ควรที่จะได้รับมัน เซี่ยวเฉินจู่ๆเงียบไป ไม่พูดจาแบบนี้ ผู้หญิงในโฆษณาการ์ดจอคือคือใคร
อ่า จอโฆษณา อ๋อ คนคนนั้นเป็นดาราหญิงที่มีชื่อเสียงอยู่ในช่วงนี้ ชื่อ ซูลู่เซี่ย
ซูรุเซีย พี่ครับผมคิดได้แล้ว ผมจะเข้าวงการบันเทิง ผมจะเป็นดารา อะไรนะ
คุณชายเล็ก
ซูรุเซีย ฉันชอบเธอ ฉันต้องการให้เธอมาเป็นผู้หญิงของฉัน ใช้แหวนสั่งแหวนในมือของเธอให้ฉันหนึ่งวง เอาแบบเหมือนกันเลยนะ สิ้นสุดความทรงจำ
ว้าวนางฟ้าสวยมากเลย ต้องเก็บถ่ายไว้ รู้สึกว่านางฟ้ากับกู้เฉินเหมาะสมกันมากเลยหวานกันมากเลย ได้ยินว่าพวกเขาเป็นคู่ในชีวิตจริงกันด้วยนะ ในเวยป๋อมีรูปที่พวกเขาใส่แหวนคู่กันเลย งั้นเหรอ เราฉันต้องไปดูแล้วซูลูเซีย เอสกู้เฉิน เอสแบนความนิรักชั่วนิรันดร์คุณสมควรที่จะได้รับมัน อ่านนะฮะอ่านเลย กู้เฉินเป็นแฟนกับนางฟ้าของฉันจริงๆเหรอ ไม่นะ นางฟ้าของฉัน มีแค่ฉันคนเดียวไหมที่คิดว่านางฟ้ากับกู้เฉินหวานกันมากเลย ฉันขอสนับสนุนคู่นี้ ฉันบทความของพวกเขาเรียบร้อยแล้วอยากได้ก็ทัก inbox มาเลย อ่าปฏิกิริยาของพวกแฟนคลับ พวกเขารับได้นะเนี่ย
กู้เฉินมีแฟนคลับผู้หญิงเยอะแยะไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันแปลกๆนะ
นายไม่เข้าใจบริษัทของเราเห็นแค่สิ่งที่อยากเราอยากเห็นเท่านั้น ดูเหมือนว่าเสี่ยวเฉียวเฉินออกแรงไม่น้อยเลยนะ
คุณสู้ถึงฉากของคุณแล้วครับ
ค่ะ
ทำไมเธอถึงไม่เชื่อฉันในสายตาของเธอ ฉันเป็นคนเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เหรอ บนเสื้อของคุณมีกลิ่นน้ำหอมที่แตกต่างไม่ซ้ำกันสามวัน แบบนี้คุณจะให้ฉันเชื่ออย่างไรคะที่รักคุณสามี
คัดผ่าน
คุณชายกู้หน้ามันหมดแล้วเติมหน้าหน่อยนะคะ
อ๋อ
งั้นฉันไปก่อนนะไว้เจอกันฉากหน้า
รีบไปเลย อย่าพูดมาก
ตรงนี้ไม่มีข่าวของอันเฉินเลยเลยเหรอ นายท่านจะปล่อยเขาไปเหรอ
แน่นอนว่าไม่ ถ้าจะต้องลงมือต้องเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด นายลืมไปแล้วเหรอว่า อีกเจ็ดวันก็จะเป็นวันที่ประกาศตัวผลิตภัณฑ์ต่างประเทศของสันเลนั่นแล้ว
นายท่านจะคิดทำอะไร
ถ้าฉันก่อเรื่องล่วงสองหน้าสองวันก่อนที่จะมีการเปิดตัวทำให้เขาเอาคืนไม่ได้ นายคิดว่างานพรีเซนเตอร์เขาจะเป็นยังไง